ภาพแรก Oppenheimer ออสการ์งอกใหม่ Popular Vote แต่ลดความสำคัญสาขาอื่น แฟนเฮ ค่ายประกาศ Star Trek สี่ แต่นักแสดงงง Major Movie Alert หลังจากที่เสด็จพ่อโนแลนประกาศทีมนักแสดงจาก Oppenheimer รัวๆ ก็ได้เวลาเริ่มทำงานภาคสนามกันแล้วครับ ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คงไม่พ้นการเปิดภาพแรกของนักแสดงนำคู่บุญคิลเลียน เมอร์ฟีที่อยู่ในหนังโนแลนหลายต่อหลายเรื่อง แต่เห็นคิลเลียนสวมหมวกคาบบุหรี่อย่าเข้าใจผิดเชียวนะครับ เพราะภาพนี้ไม่ได้มาจากซีรีส์ Peaky Blinders แต่เป็นภาพของคิลเลียนในบทบิดาระเบิดปรมาณูที่มีชื่อว่า Oppenheimer เหมือนชื่อหนังนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีการปล่อยภาพจากกองถ่าย และประกาศชื่อนักแสดงคนล่าสุด เคนเนต บรานา หรือตัวร้ายจากหนังเรื่องก่อน อย่างเทเน็ตครับ ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรก เช่นเดียวกันกับเวทีรางวัลที่โด่งดังที่สุดในโลก อย่าง Academy Awards หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อออสการ์ ก่อนหน้านี้มีการประกาศข่าวช็อกวงการ กับการประกาศสร้างสาขาใหม่ล่าสุด กับรางวัล Popular Vote โดยจะมอบออสการ์ให้กับภาพยนตร์ที่มีคนโหวตทางทวิตเตอร์มากที่สุด ซึ่งนี่อาจจะเป็นผลพวงของเรตติ้งที่ตกต่ำลงเรื่อยๆในทุกปี และทางออสการ์อาจจะเล็งเห็นโอกาสในการสร้างความนิยมอีกครั้ง จากการเข้าไปมีส่วนกับความคิดเห็นของผู้ชมมากขึ้น ไม่ใช่แค่สมาชิกองค์กร Academy เท่านั้น ส่วนอีกกระแสหนึ่งก็มีคนบอกครับว่า เพราะ Spider-Man No Way Home ส่งชิงสาขา Best Picture แต่ไม่ติดชื่อผู้เข้าชิงต่างหาก เรื่องนี้เบื้องหลังเป็นอย่างไรก็คงไม่มีใครรู้ครับ แต่ที่รู้ก็คือ ปีนี้จะเป็นปีแรกที่คุณมีสิทธิ์มอบรางวัลออสการ์ให้หนังเรื่องโปรดของคุณได้ นอกจากนั้นยังมีการประกาศอีกด้วยว่า จะมีหลายสาขาที่ไม่ได้ถ่ายทอดสดมาทุกที่ครับ ซึ่งก็เป็นสาขางานเบื้องหลัง อย่างเช่น สาขาตัดต่อยอดเยี่ยม สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขาหนังสั้น สาขาสารคดีทำให้หลายคนรู้สึกว่าออสการ์กำลังดูถูก คนทำงานในวงการหลายๆส่วน แม้แต่นักแสดงใน Maze Runner ดีแลนโอไบรอันก็ออกมาทวิตว่า fuck this ครับ เวลาค่ายหนังจะประกาศทำหนัง จะเป็นหนังใหม่หรือหนังภาคต่อก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ ที่ค่ายจะต้องมีการปรึกษาหารือกับทีมงานและทีมนักแสดง แต่ที่นี่ที่ค่ายพาราเม n เราไม่ทำแบบนี้ครับ แฟนๆอาจจะได้เฮ เมื่อค่ายประกาศทำภาคต่อ Star Trek สี่ แต่ทีมงานงงครับ นักแสดงก็งง เพราะไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน ทั้งที่ตามประกาศอย่างเป็นทางการจากค่าย ภาค สี่ จะเริ่มถ่ายทำปลายปีนี้แล้ว เรื่องที่นักแสดงไม่รู้เนี่ย นักแสดงเขาไม่ได้ออกมาพูดเองนะครับ แต่เป็นแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับ The Hollywood Reporter เล่ามาอีกที ว่านักแสดงนำอย่างคริสพายแซคคารีควินโตไซมอนเพกคาร์โอบัน โซอีซาดานาตลอดจนจอห์นโช ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อนว่าพวกเขาจะได้กลับมาเล่นหนังเรื่องนี้กันอีกครั้ง ไม่รู้เลยครับว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จะเป็นการมัดมือชก หรือจะเป็นการสร้างตัวละครใหม่กันแน่ แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ